เดี๋ยวพาชมที่ดิน ด้านข้างก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือจะเป็น พลอตที่มีเป็นสองแปลงอะนะคะ ก็เลยได้พื้นที่รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยกับหกตารางวานะคะ บ้านหลังนี้ค่ะไม่เคยมีคนอยู่นะคะ ก็เลยค่อนข้างจะรกนิดนึง แต่ก็เพิ่งมาตัดหญ้าไปนะคะ เจ้าของเขาเป็นชาวสิงคโปร์ค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่เชียงใหม่ บ้านก็เลยไม่ได้มาอยู่ ก็เลยมีความต้องการอยากจะขายนะคะ ค่ะบริเวณนี้ก็เป็น โรงจอดรถนะคะในร่มซึ่งก็สามารถจอดรถได้ทั้งหมดสองคันค่ะ ในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอห้องโถงใหญ่นะคะ ขนาดประมาณ สามเมตรกว่าๆนะคะ คูณประมาณเจ็ดเมตรค่ะ ก็สามารถที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่นได้หนึ่งห้อง แล้วก็ห้องรับประทานอาหารได้นะคะ วัสดุก็จะเป็น พื้นกระเบื้องเซรามิกนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ซึ่งเป็นห้องน้ำแขกนะคะ แล้วก็ในส่วนห้องครัวค่ะ แล้วก็ประตูออกไปโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิวของ พื้นที่สวนนะคะ แล้วก็ประตูหลังบ้านนะคะ ซึ่ง ออกไปจะเป็นโซน ซักล้างค่ะ ซึ่งเราสามารถ ที่จะต่อเติมนะคะ เสริมหลังคา เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าหรือจะต่อเป็นครัวไทยภายนอกก็ได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นพื้นที่นอกโครงการนะคะ เป็นพื้นที่ ว่างเปล่านะคะ มีลำเหมือง จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีลำเหมืองนะคะ ไปดูชั้นสองกันนะคะ จะมีห้องเก็บของใต้บันไดอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ บันไดขึ้นชั้นสอง ผนังนะคะของบ้านก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ มีระเบียงนะคะ ระเบียงกว้างค่ะ จะเห็นวิวหน้าหมู่บ้านนะคะ นี่คือวิวของหมู่บ้านค่ะ ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ แล้วก็ถนนในหมู่บ้านกว้างใหญ่ค่ะ พื้นนะคะ เป็นพื้น ลามิเนตหรือกระเบื้องยางนะคะ ด้วยความที่เจ้าของเดิมนะคะ เขาจะเป็นชาวสิงคโปร์แต่เชื้อสายอินเดียนะคะ ก็เลยจะได้วอลเปเปอร์ลายประมาณนี้ค่ะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ลายของวอลเปเปอร์นะคะ ให้ความรู้สึกหรูหรา มีกระจกนะคะบานใหญ่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณที่เขาตั้งใจจะทำเป็น ตู้เสื้อผ้าหรือ walk-in closet แล้วก็ตรงนี้อาจจะแบบวางโต๊ะเอาไว้เป็นโต๊ะแต่สำหรับแต่งตัวนะคะ ประตูก็ยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ เป็นประตูไม้สัก ห้องน้ำนะคะ เป็นท็อปแกรนิตค่ะ สภาพบ้านแล้วก็สุขภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็ยังใหม่อยู่นะคะ ยังไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่จะสามารถที่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมที่ดินได้ในราคา ประมาณ สามจุดเก้าเก้าห้า ล้านบาทนะคะ แต่ราคายังสามารถต่อรองได้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ facing ไปยังหันหน้าไปทาง ทิศ เหนือนะคะ จะมี กระจกนะคะ แต่ว่าตรงระเบียงเนี่ยมันจะไม่มีราวกั้นนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ มีประตูซึ่งสามารถที่จะแชร์กับห้องน้ำ ห้องนอนที่สามได้ค่ะ ก็จะเป็นโซน shower นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ในห้องน้ำนะคะ พวก ฝักบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าฝังท่อไว้ ในผนังนะคะ ห้องนอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กสุดของบ้านนะคะ ซึ่งจะหันออกไปทางวิวของหลังบ้านนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าเป็นที่โล่งๆอะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น โครงการเฟสที่สองนะคะ จะอยู่ทางด้านนู้น ข้อด้อยของบ้านหลังนี้นะคะ อาจจะอยู่ตรงที่ อยู่บริเวณจุดที่เป็นสามแยกพอดีนะคะ ซึ่งจากทาง ตรงนี้ที่อุ่มยืนอยู่ตรงประตูรั้วบ้านนะคะ แต่ เราสามารถแก้ไขได้โดยการที่จะ ทำทางเข้านะคะ ไปทางฝั่งนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ซึ่งจะไม่เจอทางสามแพร่งนะคะ แล้วก็ปิดรั้วทางฝั่งนี้นะคะ ถ้าเป็นอุ่มก็อาจจะแนะนำให้ ให้กั้นห้องเพิ่มตรงนี้นะคะ ตรงโรงรถเดิมให้เป็นห้องแบบอเนกประสงค์ หรือ ห้องพักชั้นล่างนะคะ แล้วสามารถที่จะ ทำนะคะ หลังคาหรือโรงจอดรถเพิ่มมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำทางเข้าบ้านนะคะ เทเทคอนกรีตนะคะ หรือว่าจะเป็นปูเป็นตัวหนอนหรือปลูกหญ้านะคะ แล้วก็เปิดทางฝั่งนี้นะคะ ให้เป็นทางเข้าหลักของบ้านก็จะแก้ปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนสนใจแต่ติดปัญหาเรื่องของทางสามแพร่งนะคะ เรามีวิธีแก้ไขค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพาไปชม ตรงคลับเฮาส์หรือสโมสรของหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ อุ้มก็ ขับรถออกมาอีกหน่อยนะคะ เข้ามาในเฟสที่สองนะคะ เพื่อที่จะมาโชว์คลับเฮาส์หรือสโมสรของหมู่บ้านออนซิลินสิบเอ็ดให้ดูนะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างบ้านประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ สามารถเดินออกกำลังกายเบาๆมาได้นะคะ แล้วก็จะเจอนะคะ ฟิตเนสขนาดขนาดกลางนะคะ แต่ก็มีอุปกรณ์ฟิตเนสออกกำลังกายให้ หลายเครื่องนะคะ แต่ตอนนี้นะคะผมไม่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่า คะเข้าได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำห้องแต่งตัวนะคะ shower ล็อกเกอร์ของคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็ของคุณผู้หญิงค่ะ ซึ่งก็ทำค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนนะคะ ให้นั่งเล่นพักผ่อนของตรงบริเวณของสโมสรหรือคลับเฮาส์นะคะ อยู่ริมน้ำนะคะ ซึ่ง ทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นทะเลสาบนะคะ ใจกลางหมู่บ้านนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเงียบสงบด้วยนะคะ มี โซฟาหรือพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจัดปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ เข้าไปชมฟิตเนสกันนะคะ ซึ่งถ้าอยากเล่นโยคะนะคะ ก็สามารถที่จะเอาเสื่อโยคะนะคะ มาปูแล้วก็เล่นบริเวณนี้ได้เลยค่ะ สระว่ายน้ำของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีโซนตื้นนะคะ ซึ่งเป็นโซนของเด็กนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนที่ slope แล้วก็ลึกลงไปนะคะ เป็นโซนของผู้ใหญ่ค่ะ ติดสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ มีที่ให้เดินออกกำลังกายนะคะ จ็อกกิ้งได้ รอบๆทะเลสาบเลยค่ะ